วันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำรีวิว map นะครับ วันนี้รีวิว map ที่มีชื่อว่า
Modern Lake House
คนสร้าง map นี้ก็ชื่อว่า Frozen Penguin ถ้าเริ่มกันแล้ว Let's join experience now ตอนนี้ก็อยู่ใน map กันแล้วนะครับ คนเข้ามา map แนวนี้นะครับ ค่อนข้างจะเข้าน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยนิยมกันมาก แต่บ้านดูสวยมาก โอเค เราจะมาเข้าฝั่งขวากันก่อน เพราะว่าใกล้สุดด้วย เดี๋ยวฝั่งนู้นไว้ที่หลังนะครับ เรามาข้างหลังกันก่อนนะครับ เห็นว่ามันมีพื้นที่ใหม่ด้วย โอ้ สวยมากเลยนะครับ อันนี้บ้านใฝ่ฝันของผมเลยนะเนี่ย ห้องนี้น่าจะได้ห้องทั้งห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น มีโซฟา มีทีวี มีโต๊ะ มีรูปภาพ และมีแสงไฟเยอะแยะเลย รวบรวมแล้วก็ห้องสวยมากเลย มาดูโซนต่อไปดีกว่าครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ห้องอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าดูแล้วก็น่าจะเป็นที่เก็บของหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ เราไปข้างในกันดีกว่าครับ ว้าว ห้องนี้ดูสวยงามมากเลยครับ ดูแบบสไตล์โมเดิร์น อันนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ มีโต๊ะ มีอาหาร มีห้องรับประทานอาหารด้วยครับ ติดกันด้วย ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งหรือและห้องรับแขกอีกที่หนึ่ง ดูรวมแล้ว สัมผัสบรรยากาศข้างนอกได้ดีงามมาก ได้รับชมธรรมชาติด้วย มาดูโซนข้างนอกกันดีกว่าครับ ห้องนี้น่าจะเหมาะกับการสังสรรค์ การกินข้าวหลังบ้าน แล้วก็ปาร์ตี้สระว่ายน้ำได้ด้วย เราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกและห้องนั่งเล่นเช่นกัน มีสนุกเกอร์ให้เล่น มีที่นั่งหน้าบ้านด้วย หลังบ้านเป็นแคมป์ไฟนะครับ ฝั่งนี้เป็นเกาะนะครับ อันนี้จะไม่สามารถเข้าได้ครับ เพราะผมไม่ได้ซื้อ game pass ในเกมนี้นะครับ ดูไว้คร่าวๆก่อนนะครับ มันเป็นเกาะนะครับ เดี๋ยวสักวันจะมารีวิวใหม่นะ กลับมาที่โซนเดิมครับ ตอนนี้เราจะมาเข้าห้องนอนกัน และนี่ก็เป็นห้องใฝ่ฝันอีกที่หนึ่งสำหรับผม ข้างๆเตียงมีห้องน้ำด้วย ก็สะดวกสบาย ถึงเวลาไปโซนข้างล่างกันแล้วนะครับ ลงมาจะเจอเป็นห้องรับแขกเป็นอันดับแรก ตรงนี้คงเป็น private zone นะ เข้าไปดูประตูแรกที่ใกล้สุดกันดีกว่า เข้ามาก็จะมีตู้เสื้อผ้าและห้องน้ำฝั่งขวา ห้องนี้เป็นเตียง2ชั้น มี4เตียง ตกแต่งแบบเรือชาวประมง ประตูหนึ่งจะเป็นอะไรเนาะ อ๋อ เป็นโรงหนังนั่นเองครับ โรงหนังในบ้านค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวสูงด้วยครับ มีอ่างซิงค์น้ำ มีขนมให้กิน ขอต้อนรับสู่ชั้น3นะครับ ผมจะไปเดินฝั่งข้างหลังก่อนนะครับ ก็จะเจอกับเชลฟ์ โอเค เราเข้าไปกันดีกว่า เข้ามาแล้วก็เจอกับเตียงก่อนเลยครับ ห้องนอน ตู้เสื้อผ้า หน้าบ้าน เรียบร้อย เรียบวิว สวยงาม ไปดูจุดต่อไปกันดีกว่ามันคืออะไร ห้องแต่งตัวนั้น โอ้โห แจ่มมาก ในนี้น่าจะห้องอะไรสักอย่าง โอ้ ห้องน้ำ มีกระจกสองด้านด้วย โอ้ ห้องน้ำค่อนข้างจะลูกคุณหนูหน่อย ขอต้อนรับสู่ห้องออฟฟิศนะครับ นี่คือห้องออฟฟิศของผมเอง มาดูกันต่อ ประตูที่2คือห้องนอนครับ โอ้ อันนี้ค่อนข้างจะพิเศษหน่อย มีทีวีให้ด้วย ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องน้ำ และอีกห้องที่เปิดค้างไว้นี่คือห้องนอน ห้องนี้ก็เฉียบมากเลยครับ อันนี้สุดยอดมากเลยครับ ก็คงจะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ อันนี้ ดูห้องสุดท้ายกันดีกว่าครับ ห้องซักผ้ารีดผ้านั่นเองครับ ที่แขวนผ้าด้วย ข้างบ้านอีกหลังนะครับ มันจะเป็นแบบต้องใช้ game pass นะครับ ในนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ว่ามันมีเสียงรถด้วยในนั้น โอเคแล้วครับ จบการรีวิวใน map นี้นะเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้ผมรีวิว map สวยๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ ก่อนจะจบคลิปไม่นานนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะได้รีวิว ต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย